ยามิ
งานกฐินเป็นงานบุญงานกุศล สำหรับหน้านี้เป็นหน้ากฐินนะครับ วันนี้ก็ได้มาที่วัด
Veramaṇī sikkhāpadaṃ
ประชาพัฒนาราม ก็ขอเรียนเชิญสาธุชนชาวพุทธทุกท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาทำบุญนะครับ นี่คือวัดประชาพัฒนาราม ตำบลชุมแพ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā
ชุมชนหนองทุ่งมีชัยนะครับ
Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ
ครับ ก็งานทอดกฐินนะครับ
สาธุ
โดย
สาธุ
ขึ้นตามป้ายก็คือหม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากรนะครับ บำเพ็ญถวายผ้ากฐินสำหรับผู้แทนพ่อคุณแม่นงนุช พุทธา ณ วัดประชาพัฒนาราม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็ในวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ก็เวลา 4 โมงเช้าหรือ 10 นาฬิกานะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขออนุญาตตา ทอดถวายจักโมงตา ทอดถวายกี่โมงครับ ฮะ ครับ ตอนเช้านี้ก็มีการพระจะฉันภัตตาหารนะครับ ก็มีสิ่งสำคัญตอนเช้าก็ทำทางพุทธศาสนากันนะครับ
Purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ
ก็ ศาลาหลังนี้ก็สวยงามนะครับ
Viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno
วันนี้ก็มีพิธีทางพุทธศาสนานะครับ
Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo
กองกฐินสวยงามครับ ช่วงเช้าก็ทำพิธีทางพุทธศาสนา
anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā
ฮะ
ที่แม่อันลง สิมาลงทานนะคะ พอดียังไม่มีป้ายอะ
อ๋อ
แจ้งผู้ใด
เดี๋ยวผมถามให้ ขออนุญาตครับ เขาจะมาทำโรงทานก็มีป้ายตรงไหนครับ
มาแจ้งก่อนจ้ะ มาแจ้งก่อน ให้เพื่อนมาแจ้งก่อนค่ะ
ครับ สำหรับผู้ที่จะมาทำโรงทานนะครับ ก็มาแจ้งที่กองอำนวยการในศาลาได้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านในวันนี้นะครับ เป็นกฐินครับ ที่วัดป่าประชาพัฒนารามครับ เรียนเชิญเลยนะครับ
เวสสุวรรณพิทักษ์กุเวร ผู้เป็นประมุขประธาน และก็มียักษ์ทั้งหลายเป็นบริวาร ขออัญเชิญมาร่วมอนุโมทนาผ้ากฐินทานกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีคุณแม่สมพร ศรีเล คุณแม่ประทุม พลเมือง คุณยุพาพร บัสปิน และมีคณะตัวแทนจากของหม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากร มีคุณแม่นงนุช พุทธานะครับ พร้อมด้วยคณะของท่าน ได้มาร่วมกองบุญในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการบำรุงพระรัตนตรัยให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป และเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงได้อัญเชิญเทพผู้เจริญที่สถิตอยู่ในทิศอุดรนี้ มาร่วมอนุโมทนาสาธุการทุกท่านทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ สาธุ อ้าว หันหน้ามาทางพระสงฆ์นะ เอา หันคุกเข่าลง เมตตาถวายผ้ากฐิน พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วบอกเด้อ เรียบร้อยเนาะ กล่าวนะโมสามจบพร้อมๆ กัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ bhante saparivāraṃ kaṭhinacīvaratussaṃ saṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinacīvaratussaṃ paṭiggaṇhātu paṭiggahetvā ca iminā dussena kaṭhinaṃ attharatu. Amhākañceva mātāpitu ādīnañca ñātakānaṃ devatānaṃ petānaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลายด้วย ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรธิดา ที่ล่วงแล้ว ขออุทิศผลบุญนี้ ให้เทวดาทั้งหลาย คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ นาคยักษ์ เปรตทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ส่วนบุญนี้จากพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย หากตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากถึงสุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป สิ้นกาลนานเทอญ เอาสาธุพร้อมๆ กัน สาธุ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผ้าไปเด้อ เอามาวางเรียงไว้ก่อน อย่าพาถวายพระ ให้เพิ่นอุปโลกน์ เพิ่นอุปโลกน์แล้วค่อยยกถวายเด้อ ขอนิมนต์